เรื่องของ ดิไอคอนกรุ๊ป ค่ะ หลังจากที่บอสพอลเนี่ยถูกคุมตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเป็นคนสุดท้าย
ครับ
นะคะ วันนี้เนี่ยก็คือต้องเข้าไปอยู่ในแดนกักโรคพร้อมกับอีก
อืม
สิบบอส สิบบอสนี่ก็คือฝั่งของผู้ชาย
ครับ
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพท่านให้ข้อมูลค่ะ บอกว่าที่เมื่อวานนี้มีการส่งตัวบอสพอลเข้าเรือนจำเป็นคนสุดท้าย ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเข้าไปตรวจในเรือนจำในส่วนของผู้ต้องขังใหม่ แล้วก็มีการได้พูดคุยกับบอสพอลในเรื่องของสิทธิ์ต่างๆด้วยนะคะ นอกจากนี้สอบถามไปถึงบอสคนอื่นๆที่เข้ามาก่อน ตกลงยังไงดี เพราะว่าบอสพอลเนี่ยตามมาทีหลัง จะยอมให้เข้ามากักโรคด้วยกันหรือไม่
ครับ
ปรากฏว่าบอสที่เหลืออีก สิบ คนอนุญาตนะคะ อนุญาตให้บอสพอลเข้ามากักตัวด้วยแล้วก็คือนั่นแปลว่าอะไรต้องบวกอีกหนึ่งวัน
อืม อา
ยินดีให้กักตัวเพิ่มเป็น หก วันจาก ห้า วัน
ครับ
นะคะก็จะเสร็จพร้อมกัน เริ่มนับหนึ่งใหม่พร้อมกับบอสพอล โดยเฉพาะคุณแซมยุรนันท์คุณแซมเนี่ยบอกว่ายินดีให้อยู่ด้วย เพราะว่าตัวเองลำบากกว่านี้ก็เคยมาแล้วนะคะ
อืม
ในขณะที่ทางญาติกับเพื่อน อันนี้จะสามารถเยี่ยมได้อีกทีก็คือเมื่อครบวันกักโรคนะคะ ยี่สิบสาม ตุลาคม ส่วนทนายความเยี่ยมได้ทันที แต่ว่าเป็นการพูดคุยกันผ่านการ conference
ครับ
ทีนี้มาดูเรื่องความเป็นอยู่อาหารการกินหลายคนก็อยากรู้เป็นยังไงทานกันได้หรือเปล่าบอสพอลที่คุมขังเป็นคนสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวสามารถทานอาหารได้เล็กน้อยนะคะทุกคนไม่ได้มีการเรียกร้องอะไรเป็นพิเศษแต่คนที่น่าห่วงค่ะ ราชทัณฑ์บอกว่าก็คือบอสกัน
เออ
บอสกันเนี่ยบอกมีอาการซึมๆเห็นได้ชัดเลยคือดูเครียดดูซึมนะคะแต่ว่าสำหรับภาพรวมแล้วบอสทุกคนยังกินข้าวได้เล็กน้อยจากอาการเครียดลงกระเพาะก็ต้องให้นักจิตวิทยาแล้วก็มีพยาบาลคอยประเมินอาการด้วย
อืม ครับ ครับ
ส่วนฝั่งหญิงบ้าง
อืม
บอสมินพีชยาบอสมินเนี่ยหลายคนก็เป็นห่วงเพราะว่าเมื่อวานไม่สบายด้วยนะคะเป็นโรคกระเพาะล่าสุดก็เริ่มรับประทานอาหารได้เล็กน้อยเป็นโรคกระเพาะได้รับยาแล้ววันนี้เจ้าตัวอาการดีขึ้นทานอาหารได้นะคะเจ้าหน้าที่ทัณฑสถานหญิงกลางก็เปิดเผยบอกว่าจากการสังเกตอาการของบอสมินและคนอื่นๆยังมีความวิตกกังวลเป็นปกติ
อืม ครับ
แต่ทีนี้คืนที่สองพบว่าทุกคนเนี่ยเริ่มสามารถที่จะปรับตัวได้แต่ต้องมีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องค่ะ
อืม ทีนี้คำถามคือว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีคนอื่นๆอีกหรือเปล่านะครับ ผู้ต้องหาล็อตสองเรื่องนี้ทางผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าอยู่ระหว่างเรียกพนักงานสอบสวนมาประชุมสรุปพยานหลักฐานเพื่อจะออกหมายจับในวันนี้นะฮะ
อืม
ยืนยันว่าไม่ว่าจะเป็นดาราคนมีชื่อเสียงหรือถ้ามีพระเข้าไปเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าเข้าข่ายกระทำความผิดก็จะไม่ละเว้นต้องจับตาว่าจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์หรือไม่แต่ตอนแรกบอกว่าจะออกหมายจับ ภายในวันนี้นี่ตอนนี้หกโมงเย็นแล้วนะ
ก็ยังไม่มานะ
ยังไม่มายังไม่มาอืม
เออแต่ทีนี้หลายคนก็จับตาค่ะว่าเอ๊ะล็อตที่สองเนี่ยมันจะมีชื่อของคุณพลอยอัยดาไหมก็คือภรรยาของคุณกันนะคะ
อืม ครับ
จะโดนด้วยหรือเปล่าจะอยู่ในรายชื่อล็อตที่สองไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยชาวเน็ตก็ไปขุดโพสต์เก่ามาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเนี่ยค่ะเป็นลักษณะของการเปิดคอร์สเรียนออนไลน์สนใจเนี่ยค่ะราคาเก้าสิบแปด
นี่ อ่า
บาทแล้วตัวบอสพอลเองเนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์นะเคยบอกด้วยบอกว่าจริงๆแล้วภรรยาเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายมาก่อนแต่ว่าหยุดไปเพราะว่ามีลูกคือ
อืม ก็คือคุณคุณพลอยใช่ไหม
ใช่ก็คือคุณพลอยเนี่ยตอนนั้นคุณกันพูดง่ายๆว่าเหมือนเคยพูดบอกว่าที่เข้ามาก็คือเพราะคุณพลอยนี่แหละนะคะก็เลยเป็นที่จับตาทีนี้นอกจากนี้มันมีอีกหนึ่งข้อมูลที่ปรากฏว่าคนก็ไปแชร์กันเป็นกระแสข่าวว่าเอ๊ะคุณพลอยหายไป
อ่า อืม อืม
แล้วมันก็ก่อนหน้านี้มีการถอนเงินออกไป หนึ่งจุดแปด ล้านเนี่ยแล้วตอนนี้คุณพลอยืดูหายหน้าหายตาไปหรือจะเดินทางหรือหนีออกนอกประเทศไปหรือเปล่าอันนี้ต้องย้ำว่าเป็นแค่กระแสข่าวนะคะ
อ ม อืม ใช่ครับยังไม่มีการยืนยันนะฮะแล้วคุณพลอยเองก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวในโซเชียลเลยตั้งแต่คุณกันเข้าเรือนจำไปนะครับ
ค่ะ ใช่